Accelerator Oscillator เป็นอินดิเคเตอร์ที่พัฒนาโดยบิล วิลเลียมส์ มีไว้ใช้วัดอัตราเร่งของราคา หรือการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมของตลาด ถ้าโมเมนตัมคือความเร็ว Accelerator ก็คืออัตราเร่ง การเปลี่ยนแปลงของความเร็ว ดังนั้น AC ช่วยให้เรารู้ว่าแรงซื้อแรงขายในตลาดกำลังเพิ่มขึ้นหรือลดลง ก่อนที่ราคาจะเปลี่ยนทิศทางจริง
การตีความ อินดิเคเตอร์นี้แสดงเป็นฮิสโตแกรม หรือแท่งบาร์อยู่เหนือใต้เส้นศูนย์ แท่งเขียวหรือบวก หมายถึงมีแรงซื้อ โมเมนตัมเร่งขึ้น แท่งแดงหรือลบ หมายถึงมีแรงขาย โมเมนตัมชะลอหรือเร่งลง เหนือเส้นศูนย์หมายถึงโมเมนตัมโดยรวมเป็นบวก ใต้เส้นศูนย์หมายถึงโมเมนตัมโดยรวมเป็นลบ หลักการสำคัญของบิลวิลเลียมส์คือ ถ้า AC อยู่เหนือศูนย์ให้มองหาจังหวะซื้อ ถ้า AC อยู่ใต้ศูนย์ให้มองหาจังหวะขาย แต่ถ้าจะสวนทิศทาง เช่น ซื้อเมื่ออยู่ใต้ศูนย์ ควรรอสัญญาณยืนยันมากกว่า 2 แท่ง
กดติดตามช่อง Only Me ด้วยนะครับ